สวัสดีค่ะพี่น้องนะคะ มาพบกับช่องแตงโม Official อีกแล้วนะคะวันนี้หลังจากที่ห่างหายการลงคลิปไปหนึ่งวันเต็มนะคะ แต่ว่าก็ไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งอยู่เด้อนะคะ ไม่ได้ทำคลิปนะคะบ่ได้ลงคลิปไปมือหนึ่ง มื้อนี้มาเอียง นะคะ <laughs> วันนี้นะคะ วันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นมือสันวันดีมืออ่ามีโศกมีลาภนะคะ <laughs> วันที่เอ่อเราจะได้รับ โชคกันนะคะ ก็คือ ระบบน้องอุ๋งอิงทำงานอีกแล้วค่ะ พี่น้องนะคะ เลขล่างออก เก้าหนึ่ง แบบ อันเนี้ยเป็นครั้งแรกเลย เป็นครั้งแรกเลยที่หนูถือเลขน้ำนอง อ่าเพราะว่าปกติหนูแบบว่าบ่ค่อยได้ซื้อซื้อแบบอหย่างจั่งซี้ค่ะ หนูบ่ค่อยได้ซื้อ ก็เลยลองซื้อเบิ่งลองเบิ่งก่อนนะที่อ่าหลังจากที่มื้อนั้นเนาะค่ะพี่น้องได้ได้เข้ามาในไลฟ์สดหนูพี่น้องก็จะเห็นว่า หนูถามพี่น้องว่าแบบเออเลขอีหลาตัวใดน้อ <laughs> เลขอีหลาตัวใดน้อเลข อ่าน้องซี้ใส่หยังบ่น้อบายหยังบ่น้อพี่น้องก็เลยบอกว่า น้องนะคะเลขน้องขึ้นเก้าหนึ่งศูนย์ป้ายทะเบียนรถของแม่ฮัก น้องนะคะ ตอนนี้ผลประกอบการเราออกไปที่เรียบร้อยค่ะพี่น้องตริง มีผู้ใดโศกไผมานวะค่ะ มีใครเฮงเฮงปังปังไหมคะ เมนใต้คลิปเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อเมนใต้คลิปมาบอกกันเนี่ยว่าเฮ้ยพ่อกะได้คือกันนะคะ หนูก็ไม่ได้เยอะเพราะว่าหนูแบบซื้อซิมเบิงเพราะว่าหนูแบบบ่ค่อยถนัดทางนี้นะคะ หนูก็เลยซิมเบิง แบบ มีคนโทรหาแบบว่า ได้ซื้อบ่ว่าซั่นเลข เลขที่เจ้าเว้าน่ะเก้าหนึ่งเลขน้องนะก็เลยว่าพอหนูเว้าอยู่เบิดมื้อเลยว่าหนูย้านหนูลืม <laughs> หนูย้านหนูลืมแบบเตือนหนูแน่เด้อเตือนแน่เลขอันเก้าหนึ่งศูนย์น้องนี่เก้าหนึ่งศูนย์นี่บอกแน่เด้อบอกแน่เด้อย้านลืมย้านบ่ได้ซื้อพี่น้องนะคะ ถูก ตั้งแต่ สิเว้าสู่ฟังว่าอ่าตั้งแต่วันที่ปิดฤดูกาลเนาะ นะคะตั้งแต่มื้อที่ไปหาน้องมื้อแรกก็คือว่า อ่าวันที่ยี่สิบสี่ไปหาน้องที่บ้านเนาะไปหาน้องที่บ้านกะ บ่ได้บ่ได้บายมือพี่น้องว่าแบบว่า เออน้องโมคือบ่บายมือน้องแน่ ก็มื้อนั้นก็บ่ได้บายเนาะพี่น้องเนาะก็เลยบอกพี่น้องว่าวันที่ ปิดฤดูกาลวันที่แปดนะคะเดี๋ยวสิไปจับมือหมานน้อง สิไปจับมือหมานน้องนะคะ มื้อนั้นก็ไปพี่น้องก็เห็นเนาะไปจับมือน้องนะคะสองเที่ย เที่ยแรกก็คือแบบตอนที่เอาตุ๊กตาลิงไปให้นะคะแล้วก็นี่อันนี้ตุ๊กตาลิง ชิวิงเนี่ยขึ้นอันนี้ให้ขออนุญาตนะคะเครดิตคลิปนะคะวิดีโอตุ๊กตาลิงใกล้ๆด้วยนะคะ นี่ค่ะแล้วก็ อ่าไปจับที่สองก็คือช่วง ล่ำเลืองที่แบบว่าก่อนที่จะเตยล่านะคะ ไปจับน้องอีกที่แบบคลิปล่าสุดไปเบิ่งพี่น้อง แล้วก็ไม่น่าเชื่อว่า ไปจับมือน้องมาแล้วก็จะมีสิ่งดีๆตามมา พี่น้องบอกว่า มือมือมือหมาน้องที่หันจับน้องลองเบิ่งเด้อถ้าบ่เชื่อไปจับ แล้วก็ มาพิจารณาเบิ่งนะคะมื้อนั้นหนูก็ไปจับ แล้วก็พาน้องน้องฟิล์มเมื่อคืนนี้พี่น้องนะคะ ถ้าอยู่ในไลฟ์สดนะคะ จะมีน้องอีกคนหนึ่งก็คือน้องฟิล์มศิริรัตน์นะคะพาน้องไปจับมือคือกัน กลับมาแล้วปรากฏว่าก็ นี่ค่ะ โชคแรกเลยนะคะ โชคลาภอันแรกเลยที่ได้นะคะ จากการ ไปจับมือหมานพี่น้องโอ้ยหมานอีหลีหมาน ปัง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 นะคะ ขายของก็ขายดี ขายของก็ขายดี อ่าบ่เคยถือเลข ปีนี้เบิดปี มาซื้อเลขมาซื้อสากมาซื้อเลขพี่น้องเข้าใจคำว่าสากบ่ สากมาซื้อเลขภาษาอีสานคือว่าอ่าเพิ่งมาซื้อเลขหลังจากที่ห่างหายไปนาน <laughs> แปลไทยแปลไทยเป็นอีสานแปลอีสานเป็นไทย นะคะ มาซื้อกะบ่กล้าซื้อหลายพี่น้องนะคะบ่กล้าซื้อหลายซื้อแบบพอฟัง แต่ก็ถูกจริงๆ แล้วก็เลขเก้าหนึ่งเป็นอายุ น้องจะครบสิบเก้าขวบด้วยนะคะสิบเก้าปีนะคะในวันที่สิบสามกรกฎาคมนี้นะคะที่จะมีการจัดงานอยู่ที่ขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ออก ทั้งคืนทั้งล่องเลยพี่น้องเอ้ยนะคะนี่ด้วยเลขท้ายสองตัว เก้าหนึ่ง มากเลยค่ะวันนี้ก็ น้องนะคะเดินสายช่วงนี้น้องก็เดินสายโปรโมทภาพยนตร์นะคะขายออกเห็นตารางออกมาแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่ ที่ มหาสารคามนะคะ มื้อนี้ก็อยู่ที่มหาสารคามนะคะน้องอุ๋งอิงแล้วก็บอสนะคะ บอสไป เดินสายประชาสัมพันธ์นะคะโปรโมทหนังคายอ้อนะคะ แล้วก็ตอนเย็นนี้นะคะน้องจะมากินเลี้ยงนะคะกินเลี้ยงที่โดมสาวน้อยนะคะโดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อพี่น้องเด้อนะคะ เบิ่ง อ่าหนูเบิ่งคิวงาน หนูดูคิวงานในเพจอ่าในเพจนะคะเพจน้องนะคะพ่อแม่ พ่อแม่อุ๋งอิงแฟนเพจนะคะ นี่ก็วันที่สามพี่น้องวันที่สาม กรกฎาคมจะอยู่ที่โรงเรียนขวาไร่ศึกษาอำเภอโกสุมพิสัยสารคามเวลาบ่ายโมงเป็นต้นไปนะคะแต่ว่า บ่ทันได้รู้รายละเอียดว่า เขาให้คนนอกเข้าไหมนะคะถ้าเพิ่นให้คนนอกเข้าก็ จะไปหาน้องนะคะสิไปหาน้อง หรือว่าอาจจะต้องใส่ชุดนักเรียน <laughs> เป็นนักเรียนม.ปลาย <laughs> พรางตัวเป็นนักเรียนม.ปลายนะ <laughs> นี่เพราะว่าใกล้ๆอยู่ใกล้ ออกไปนี่แปดโลค่ะพี่น้อง ออกจากบ้านนะคะ ระยะทางจากบ้านออกไปโรงเรียน เพราะว่าโรงเรียนจะอยู่ติดถนนอ่าเส้นท่าพระโกสุม มีแบบว่าน้องมีคิวนะคะมา อ่าโปรโมทภาพยนตร์เนาะนะคะ แล้วก็วันที่สี่จะเป็น อ่าบุญนะคะทำบุญอุทิศส่วนกุศลนะคะ ให้กับคุณพ่อสงกรานต์นะคะ พี่น้องตารางคิวงานน้องนะคะ พี่น้องผู้ใดอยากติดตาม สามารถเข้าไปติดตามได้ที่พ่อแม่อุ๋งอิงแฟนเพจเท่านั้นนะคะ นี่คือแฟนเพจจริงนี่ แฟนเพจจริงเบิ่งจากคนติดตาม สามจุดแปด สามแสนแปดพี่น้องนะคะ วันนี้มีอีกอย่างหนึ่งสิเว้าพี่น้อง อ่าไม่รู้ว่าพี่น้องเห็นคือกันกับหนูบ่นะคะ ไม่รู้ว่าพี่น้องเห็นบ่คือตอนที่หนูเลื่อนไปอ่ะ หนูเห็น น่าจะเป็นเฟซปลอม ที่ใช้ชื่อน้องนะคะ น่าจะเป็นแบบว่าเฟซปลอมแล้วก็ มีคนกดไลค์เยอะเลยนะ ยอดคนกดไลค์เป็นพันเลยนะคะ พี่น้องเป็นพันเลยมันแบบว่ามันฟีดขึ้นมาพี่น้องไปซอยกันกดสแปมเด้อนะคะ ไปช่วยกันกดสแปมนะคะเฟซน้องเฟซน้องจริง ๆนะคะ พี่น้องให้เบิ่งจากผู้ติดตามเนาะค่ะ เบิ่งจากผู้ติดตามแล้วก็เบิ่งจากการโพสต์ยอดไลค์นะคะ พี่น้องอย่าไป เคยมาอย่างอย่าไปแชร์เพจปลอมมาด้วยค่ะเพราะว่าเพจนั้นอ่ะเดี๋ยวหนูจะขึ้นให้แล้วพี่น้องแบบว่า ไปกดสแปมช่วยกันนะ เพราะว่าใช้ชื่อน้อง อ่าใช้ชื่อน้องอุ๋งอิง รัตนาพรเพชรบ้านแพงหนูก็เลยเข้าไปเบิ่งว่าหึ ใช่เฟซน้องเหรอทำไมโพสต์ โพสต์แบบแปลกๆโพสต์แบบว่า จังสี่ค่ะหน้าพี่น้อง ไปกดสแปมช่วยกันนะคะ อ่าเพราะว่า อาจจะเป็นผู้ ผู้แบบว่าเพิ่นแอบแฝงเนาะพี่น้องเนาะนะคะ การสร้างเฟซปลอมขึ้นมาเป็นสิ่งที่ไม่น่ารักนะนะคะ อย่าไปเฮ็ดเด้อนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ เอาไว้แค่นี้ก่อนพี่น้องนะคะว่าเว้า อ่าบอกข่าวพี่น้องผู้ใดโชคผู้ใดมานะคะ พี่น้องอย่าลืมนะคะ เม้นเข้ามาข้างล่างด้วยนะคะ ว่าโชคหมานบอเดี๋ยวอีกจักหน่อยอ่า สีไลฟ์สดนะคะรอติดตามคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ช่องแตงโม Official ให้ด้วยนะคะมื้อนี้ก็มาเล่าข่าวคือแบบว่า โชคดีนะคะ <laughs> ในรอบปีหนึ่งพี่น้องตั้งแต่มกรามาหา กรกฎานะคะ โชคดีกับน้องมันๆปังๆมากนะคะ ขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ช่องแตงโม Official ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะขอลาไปก่อนนะคะ ว่าถือว่าผิดกาขอประทานอภัยพี่น้องสุขุสุขคนเด้อนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย